ซุปเปอร์เทรนเนอร์คนที่เจ็ดคุณนีโน่ครับ เมธานีบูรณศิริ
ขอเสียงกรี๊ดให้พี่โน่หน่อยแล้ว โอ้โห กรี๊ดจริงๆเลยเนี่ย
คือถามว่าเตรียมตัวอะไรมาบ้างไม่เตรียมตัวอะไรเลยนะครับเอามาจากจิตจิตใจล้วนๆเลยอย่างเดียวเพราะว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันสภาพแวดล้อมในการโตขึ้นมาของเขาก็ไม่เหมือนกันเราไม่รู้ว่าเราจะได้ใครเป็นเป็นคนที่ให้เราฝึกนะครับได้เราเป็นครูเพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าพื้นฐานเขามายังไงสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบุคลิกลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงแล้วค่อยมาหาทางกันว่าเราจะ ให้รางวัลอย่างไร นะครับเพราะเด็กเนี่ยอายุ มันก็ต้องมีการตบรางวัลอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่รางวัลนั้นมันไม่ใช่อาจจะต้องเป็นของมีค่าอะไรมากมายบางทีเป็นความรู้สึกเป็นของเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็ดีใจแล้ว เด็กงอแงให้พักก่อนเลยครับ จนกว่าเขาจะมีอารมณ์ที่อยากจะทำอะไรกับเรา นะครับถ้าไม่มีอารมณ์เด็กก็คือเด็กไปบังคับก็เท่านั้นนะครับไปไหนกันต่อไม่ได้เลยนะครับก็ต้องหาทางจนกว่าเขาจะมีความรู้สึกว่า เขาอยากจะทำสิ่งสิ่งนั้นแล้วค่อยๆลงมือทำงานร่วมกับเขาครับ เด็กมีเรียกหลายอย่างครับมีทั้งอาทั้งพี่และรวมไปถึงลุงแล้วครับนะครับที่ ออดิชั่นกันมาในเก้าสิบคนนะครับและส่วนใหญ่จะเน้นไปทางลุงด้วยครับ ยังไงฝากไว้แล้วกันนะครับเจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับ The Trainer สาม นะครับออกอากาศแล้วทางช่องเก้านะครับยังไงก็ติดตามกันหน่อยเพราะว่ามาชมความน่ารักของเด็กเราไม่ใช่เวทีประกวดที่เป็นเด็กอัจฉริยะสุดยอดของการร้องเต้นไม่ใช่แต่ถ้าใครรักเด็กใครชอบเด็กใครอยากเห็นความสามารถวาไรตี้ของเด็กจริงๆผมบอกเลยว่าให้ดูรายการนี้นะครับเพราะว่าเป็นการดึงความสามารถเด็กจริงๆและแต่ละคนเนี่ยขีดความสามารถไม่เท่ากันแน่นอน และใครจะได้เด็กคนไหนไปเทรนนะครับปีนี้ผมว่าสนุกแน่ๆยังไงติดตามชมนะครับ The Trainer